การระบาดที่เกิดขึ้นในสมุทรสาครก็นับเป็นครั้งแรกในรอบ 40 ปีเลยนะคะ ที่ทำให้ตลาดสดและตลาดนัดที่อยู่ในเขตเทศบาลนครสมุทรสาคร ต้องปิดพร้อมๆกันทุกแห่งรวม 22 แห่งค่ะ เพื่อที่จะทำความสะอาดลดความเสี่ยงในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ระบาดนะคะ เราจะไปติดตามกับคุณ Phattraporn Tanngam รายงานสดจากเขตเทศบาลนครสมุทรสาครค่ะ คุณภัทรพรคะ
คุณจิรชตาคุณอนุชาคะเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะคะของการปิดตลาดในช่วง 3 วันนี้ค่ะแต่ว่าการปิดตลาดนั้นไม่ได้ทำแค่ Big Cleaning เฉยๆนะคะสิ่งที่ผู้ค้าจะต้องทำด้วยนั่นก็คือการปรับรูปแบบของตลาดให้เป็นรูปแบบของ New Normal ค่ะเพื่อลดความเสี่ยงของสถานการณ์โควิดที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกนะคะ โดยช่วงเช้าวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เทศบาลนครสมุทรสาครเข้าทำความสะอาดพื้นที่โซนตลาดในเขตเทศบาลนะคะซึ่งมีตลาดขนาดใหญ่อยู่รวมกันประมาณ6แห่งค่ะและเป็นที่นิยมของผู้ค้าและนักท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นตลาดสดมหาชัยตลาดวัดใหม่ตลาดแม่พ่วงตลาดรถไฟตลาดแม่เนยและตลาดสุขาภิบาลค่ะเพื่อให้เกิดความมั่นใจโดยทางเจ้าหน้าที่นั้นก็ได้ใช้น้ำผสมคลอรีนช่วยในการฆ่าเชื้อทำความสะอาดด้วยนะคะ ซึ่งมาตรการนี้เป็นหนึ่งในคำสั่งของเทศบาลนครสมุทรสาครที่สั่งปิดตลาดสดและตลาดนัดทุกแห่งค่ะมีทั้งหมด 22 แห่งภายในเขตเทศบาลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเป็นระยะเวลา 3 วันเพื่อลดความเสี่ยงในช่วงสถานการณ์โควิดค่ะ ผู้ที่อาศัยอยู่ละแวกนี้มานานกว่า 40 ปีนั้นก็บอกเล่านะคะว่าการปิดตลาดนี้ถือว่าเป็นครั้งใหญ่ค่ะเป็นสถานการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในการปิดพร้อมๆกันค่ะ
แต่ตอนณวันเนี้ย3 วันเนี้ยคือปิดใหญ่เลยปิดครั้งใหญ่ที่สุดปิดทั้งตลาด ปิด 100% นะ3 วันเพื่อ ถามว่าทำไมเราต้องทำอย่างนี้ เราจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับ คนทั้งประเทศว่าณวันเนี้ยตลาดมหาชัยเราเนี่ย มีความสะอาดและปลอดจากโควิด 100% นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศว่า ท่านสามารถเข้ามาในตลาดมหาชัยได้เลยผมรับประกันได้ว่าที่นี่มีการตรวจโควิดโดยรถพระราชทานตรวจโควิดเนี่ยมาทั้งหมดเนี่ย3 ครั้งแล้วครับ
อีกสถานการณ์ที่ยังคงต้องติดตามคือการควบคุมตามหลักสาธารณสุขด้วยการล็อกโรงงานและล็อกแรงงานจำนวน 9 แห่งตามมาตรการที่เรียกว่า Bubble and Seal ค่ะที่มีผลต่อทิศทางสถานการณ์โควิดภาพรวมของจังหวัดสมุทรสาครขณะนี้อย่างมีนัยสำคัญซึ่งทั้ง 9 โรงงานเป็นโรงงานขนาดใหญ่กับทุกแห่งนะคะและที่ผ่านมาพบผู้ติดเชื้อโควิดสะสมอยู่ที่ 1,671 คนค่ะส่วนใหญ่เป็นแรงงานข้ามชาติและถูกแยกตัวออกมาอยู่ยังโรงพยาบาลสนามแล้วทั้ง 8 แห่งในจังหวัดสมุทรสาครค่ะและบางส่วนนั้นมีการกักตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนามของโรงงานเองที่เรียกว่า Factory Quarantine ที่อยู่ในระบบการดูแลของแพทย์แล้วเช่นกันค่ะ แต่ว่าก็ยังมีกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอีกจำนวน 2,424 คนที่ทางสาธารณสุขกังวลว่ายังใช้ชีวิตกันได้ตามปกติในที่สาธารณะนะคะจึงนำไปสู่มาตรการเด็ดขาดล็อกแรงงานล็อกโรงงานค่ะหรือเรียกว่า Bubble and Seal แยกคนกลุ่มเสี่ยงนี้ออกจากพื้นที่สาธารณะและมีการเรียกประชุมผู้ประกอบการโรงงานเพื่อสร้างความเข้าใจกันมาตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์เพื่อให้เคร่งครัดต่อมาตรการนี้ค่ะ และภายในช่วงระยะเวลา 28 วันนี้หรือว่าตลอดเดือนกุมภาพันธ์นะคะทีมแพทย์จะลุยตรวจหาภูมิคุ้มกันหรือว่าแอนติบอดีในกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกว่า 42,000 คนนี้ค่ะโดยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครว่าระบุนะคะว่าจะเริ่มตรวจหาภูมิคุ้มกันได้ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปเฉลี่ยวันละกว่า 8,000 คนค่ะและจะตรวจทั้งหมด 2 รอบด้วยกันมีระยะเวลาห่างกันประมาณ 7-14 วันค่ะ
อาจจะตรวจภูมิคุ้มกันนะครับให้กับ คนทั้งหมดเนี่ยนะโดยใช้วิธีการตรวจภูมิคุ้มกันนะครับดูว่าใครติดเชื้อและมีภูมิคุ้มกันบ้างเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าคนไหนบ้างที่ติดเชื้อแล้วและมีภูมิคุ้มกันแล้ว นะคนไหนที่ยังไม่มีนะครับ ก็ต้องดูอาจจะ อีก 1-2 สัปดาห์อาจจะมีการตรวจครั้งแรกก่อนเราจะตรวจ2ครั้งนะครับ2ครั้งคือช่วงระหว่างกลางแล้วก็ก่อนที่เราจะ exit ออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อประเมินว่าไอ้ตัวเลขที่เราคาดการณ์นะฮะเหมือนตลาดกลางกุ้งเนี่ยที่เราทำเนี่ยคือเราคาดการณ์ว่าน่าจะมีการติดเชื้อมีภูมิคุ้มกันในสัดส่วนเท่าไหร่นะครับอันนี้เราก็จะใช้โมเดลศึกษาที่ได้ข้อมูลจากตลาดกลางกุ้งอันนี้ มันนำมาปรับใช้กับ9โรงงานนี้ด้วย
โดยโจทย์ใหญ่ของการตรวจหาภูมิคุ้มกันแรงงานกลุ่มเสี่ยงกว่า 42,000 คนนะคะก็เพื่อให้ทีมแพทย์นั้นมั่นใจว่ากลุ่มเสี่ยงกลุ่มนี้จะมีความปลอดภัยมากพอที่จะปล่อยให้กลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติหลังพ้นระยะเวลา 28 วันไปแล้วโดยไม่มีโอกาสในการแพร่เชื้อค่ะ ซึ่งบรรยากาศตอนนี้นะคะด้านหลังของดิฉันเป็นส่วนหนึ่งค่ะของตลาดตอนนี้ที่มีการปิดอยู่นะคะ1ใน 22 แห่งค่ะที่ตรงจุดนี้ก็คือใกล้ๆกับสถานีรถไฟมหาชัยค่ะและอยู่ใกล้ๆกับทางตลาดรถไฟด้วยนะคะที่เป็นจุดในการพบผู้ติดเชื้อขยายวงกว้างขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 87 คนค่ะในส่วนของการปิดตลาดแบบนี้ปิดไปแล้วแต่ว่าในแง่ของการสอบสวนโรคนะคะทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนั้นยังคงลงพื้นที่สอบสวนโรคกันต่อเนื่องค่ะเพื่อเร่งระงับยับยั้งและค้นหาผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่มเติมค่ะคุณจิรชตาคุณอนุชาคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ